ตุ้ม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับช่องเมกาซ่านะฮะกลับไปแล้วกับโต๊ะรีวิวใหม่ที่ผมจัดที่เป็นหนัง กจินะกจิแล้วก็จะมี คิงกิโตล่ะอะไรนั่นก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนที่สะสมไว้นะฮะโอ้แม่ง ไม่ <laughs> อยากจะเชื่อว่าจะเอามารีวิวได้ โอเคครับแล้ววันนี้นะฮะผมมีของที่จะมารีวิวซึ่งผมเป็นอ่ามันเป็นของมือสองที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะฮะ ผมจะไม่บอกร้านนะไปหากันเอาเองนะฮะฉันทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้วล่ะแต่ฉันไม่บอก อ่าโอเค คือ มาบอกกันก่อนว่าของมือสองที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นของที่ค่อนข้างที่จะ สภาพก็อาจจะเยินๆหน่อยนะตามสภาพนะฮะอ่ะเสียเวลากันมากพอแล้วมาดูของเลยดีกว่า ตุ่ม ตุ่มนี่ฮะนี่คือเข็มขัด Fourze Driver นะฮะจากซีรีส์ Kamen Rider Fourze หรือ Mask Rider Fourze ที่เรารู้จักกันดีนะฮะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นตัวของเข็มขัด Fourze แล้วนะแต่ผมผมหยิบมาโชว์ใกล้ๆนะ นี่จะเป็นหัวเข็มขัด Fourze Driver นะฮะสภาพมือสองนะก็จะเย็นๆนิดนึงนะฮะแต่ก็เล่นได้นะฮะ ระบบอะไรคือปกตินะอาจจะมีล้วนบ้างนิดหน่อยแต่ก็โอเคนะฮะ นี่คือด้านหลังนะฮะผมใส่ฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ เราจะเปิดสวิตช์ปิดเปิดปิดเครื่องอยู่ข้างล่างนะสวิตช์เปิดปิดเครื่องจะอยู่ข้างล่างเลยนะฮะ แล้วก็ สวิตช์อะไรก็ปกติสปริงปกตินะฮะเนี่ยเล่นได้ ตัวคันโยกก็ปกติ โอเคฮะงั้นแล้วงั้นเดี๋ยวถ้าเราจะเล่นนะฮะ เราต้องมีเจ้าสิ่งนี้ เหล่าสวิตช์ทั้งหลายนะฮะที่อ่าทางร้านค้าแถมมาให้ผมนะก็จะเป็นของมือสองหมดเลยนะครับซึ่งถามว่ามีร่างหลักไหมอ่ามันมันไม่มีหมายถึงว่าอ่าเป็นอาวุธหลักนะฮะอาวุธหลักที่ที่โฟเซ่ใช้นะฮะเป็นหนึ่งสองสามสี่นะครับตอนนี้ก็จะมีมาแค่หนึ่งนะ มีแค่หนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น อ่าที่ผมได้มาก็จะมีสวิตช์หมายเลขหนึ่งหมายเลขห้าสามสิบสามหมายเลขแปดหมายเลขสามสิบห้ายี่สิบเจ็ด หมายเลขหกหมายเลขสามสิบเก้าแล้วก็หมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับผมไม่ได้เรียงตามเลขนะผมเรียงตามอ่าตัวอักษรนะอันนี้ก็จะเป็น ถ้ากลมๆอย่างเงี้ยกลมๆอย่างนี้จะเป็นอ่าสวิตช์ จะเป็นสวิตช์ตัว O นะเนี่ยเข็มขัดโฟเซียมมันก็จะมีบอกอยู่นะว่าเออเราต้องใส่ช่องไหนอย่างอันนี้เป็นตัวกลมๆใช่ไหมก็จะใส่เป็นช่องตัว O คือช่องแรกนะครับอันนี้จะเป็นอ่าตัว X นะฮะจะเป็นตัว X ก็จะใส่ช่อง X ซึ่งเป็นช่องที่สองนะฮะคือเราจะไม่สามารถใส่รูอื่นได้เลยอย่างเงี้ยอย่างเช่นเงี้ยเราใส่ไม่ได้แต่เราใส่อย่างเงี้ยเราใส่ได้นะเห็นไหม อ่าเนี่ยเราใส่ได้นะฮะถึงก็จะแน่นแน่นนิดนึงตัวเราก็จะแน่นมากทำทำร่วงไปแล้วเมื่อกี้ อ่าก็ประมาณนี้อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับสวิตช์นะอ่างั้น งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดเปิดเครื่องเลยดีกว่าแล้วก็เปิดใต้นี้ อ่านะเปิดเครื่องนะหนึ่งสอง นี่ อันนี้ก็จะเป็นเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Fourze Driver นะฮะ เรียบร้อยนะ ต่อไปก็หลังจากเปิดเครื่องแล้วใช่ไหมครับ เราจะทำการเล่นนะฮะในการอ่านเดี๋ยวผมจะเสียบสวิตช์ลงไปนะ อันนี้เป็นสวิตช์ rocket นะครับ สวิตช์ rocket นะฮะ เริ่มเริ่มเสียบสวิตช์ rocket กันเลยนะครับ หนึ่งสอง rocket นะ ต่อไปก็จะเป็นผมก็จะใช้เป็น chainsaw นะฮะ สวิตช์หมายเลขแปดครับ chainsaw อ่า ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่เป็นสวิตช์หมายเลขหกนะครับ hopping นะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงส่วนขานะครับ นี่จะเป็นอ่า ตรงนี้จะเป็นแขนแขนขวานะครับ ตรงนี้เป็นแขนขวา ตรงนี้จะเป็นส่วนของขาขวา ตรงนี้จะเป็นขาซ้าย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะ ซึ่งเป็นตัว X ที่แถมมาแค่อันเดียวเอ้ยเป็นสามอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แถมมาแค่อันเดียวนะครับ ก็จะเป็นแขนซ้ายนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์สวิตช์เราๆออกไปก่อนนะ เราจะได้เห็นเอ่อ เห็นสวิตช์เอ้ย <laughs> จะได้เห็นตัว driver แบบชัดเจนนะ โอเคได้หมดก็ประมาณนี้นะฮะพอเสียบสวิตช์ไปแล้วเราก็สามารถใช้ลูกเล่นแปลงร่างได้แล้วนะครับเราจะมาเริ่มแปลงร่างกันเลยนะครับอ้าวเฮ้ยไม่ติดเอาใหม่เมื่อกี้มันรวนนิดนึงครับเออแล้วก็รอรอฟังเสียงนะเอามันจะมีนับเฮนชินนี่แล้วก็จะมีไฟนะครับ เป็นไฟแสงแบบวูบวูบวาบก็จะมีหลายสีนะ สวยเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับลูกเล่นแปลงร่างของ Kamen Rider fourze นะครับ ต่อไปเราจะมาใช้ลูกเล่นเล่นสวิตช์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ rocket นะ rocket ตอนอ่า ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปจะเป็น chainsaw นะครับ ตัวลูกเล่นจะอยู่ข้างหลังนะ จึ๊บนี่ฮะ ต่อไปจะเป็น hopping นะครับ นี่ก็จะมีเสียงต่างกันประมาณนี้อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ อ่า เอาเป็นใบพัดนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของ Fourze คือท่าไม้ตายนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดสวิตช์ครบหรือไม่ครบก็ได้นะฮะ สมมติว่าอันนี้ผมกดสวิตช์ครบใช่ไหมอ่ะผมใช้ท่าไม้ตายนะการดึงคันโยกอีกครั้งหนึ่งครับอืม อ่า เชฟ พูดมั่ว ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับลูกเล่น ถ้าไม่ตายนะครับ หรือถ้าเออก็ถ้าไม่ตายแหละ อาจจะหลอนๆนิดนึงนะตอนนี้ง่วงแล้วด้วยครับ ก็เดี๋ยวผมจะดูลองให้ดูนะฮะว่า อ่า หากเรา หากเราปิดสวิตช์หมดแล้วเรากดสวิตช์แค่เดียวเราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ไหมนะฮะอันนี้ก็จะปิดให้หมดนะครับ อ่าครับ แล้วก็อ่าผมกดล็อกเก็ตผมเปิดไว้อยู่นะ อ่า ก็จะใช้ท่าไม้ตายได้เหมือนเดิมตามนี้เลยนะครับสำหรับเข็มขัดโฟเซ่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์หลักๆที่ อ่าสวิตช์หลักๆที่ผมเล่นเป็นส่วนใหญ่แล้วต่อไปเราจะมาลองสวิตช์อื่นกันบ้างนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมถอดนี้กัน เราไม่ต้องแปลงร่างใหม่นะครับ หากเรา หากเราแบบว่าแปลงร่างไปแล้วเนี่ยดันดันสวิตช์ลงไปแล้ว เราไม่ต้องแปลงร่างใหม่ฮะแค่ถอดถอดแล้วก็ใส่สวิตช์ใหม่ก็เปลี่ยนร่างได้เลย เปลี่ยนเป็นไอ้ต้องต้องบอกว่าเปลี่ยนอาวุธได้เลยนะเพราะโฟเซ่เนี่ยจะใช้เป็นการเปลี่ยนอาวุธนะถ้าเป็นร่างมันจะเป็นของเสริมอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องถอดออกนะครับเพราะมีของแถมแค่อันเดียวนะต่อไปเดี๋ยวเรามาลองกรงเล็บกัน อันนี้เป็นคลอ อ่า แล้วก็ผิดผิดผิด เนี่ยนี่ Giant Foot นะฮะ Giant Foot เมื่อกี้ผมกดผิดมันเลยไม่มีเสียงมันเลยไม่มีเสียงอ่าครอนะเอาใหม่เอาใหม่ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครออ่า ต่อไปอันนี้นะฮะไม่รู้ชื่อสวิตช์เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเคมาเริ่มเล่นจากโครกันเลย อ่าก็เป็นเสียงเสียงฟันชงเชงชงเชงประมาณนี้นะฮะต่อไป Giant Foot นะฮะ อ่า อ่าประมาณนี้ เสียงก็จะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งอ่าสวิตช์ของ Kamen Rider fourze Driver เนี่ย จะจะมีสวิตช์อยู่ ให้เล่นประมาณ สี่สิบ สวิตช์เลยนะฮะก็ ค่อนข้างเยอะใช้ได้นะฮะ โอเคต่อไปเรามาลองสวิตช์ที่เหลือกันดีกว่านะครับอันนี้ก็ใกล้หมดแล้วสำหรับของแถมที่ผมได้มานะ แล้วก็ อ่าจะเหลือเศษหนึ่งนะฮะอันนี้ปึ๊บ อ่านี่ mechanic นะ แล้วก็ อ่านะ ก็ ประมาณนี้นะฮะสำหรับสวิตช์โฟเซ่นะครับ ครับสำหรับการรีวิวเข็มขัด rider fourze นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมมีของจะมารีวิวใหม่ เหมือนกัน <laughs> ผมจะมีอ่าผมมีของที่จะมารีวิวแบบมันคือ ดี เอ็กซ์ นะฮะแต่ไม่บอกว่า ดี เอ็กซ์ อะไรนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้กันมากเลยนะครับผมก็ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยการกระทืบ subscribe ให้มันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ขออ่าขอค่าตอบแทนไปคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับ ไม่ต้องการอะไรมากนะถึง <laughs> โอเคแล้วก็ ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเข็มขัด rider fourze นะฮะหรือเข็มขัดมาสไรเดอร์โฟเซ่นะครับก็ จบกันในเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะที่นะครับ สวัสดีครับ